ผมจะพาทุกคนมากินข้าวแกงครับ เป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ซึ่งขายถูกมากๆเลยในราคาแค่49 บาท อันนี้ลาบนะครับทุกคน
ลาบหมู
ลาบหมู เป็นไง
อร่อย
เปิดร้านอาหารอีสานครับ
เปิดที่ไหน
ที่กรุงเทพครับ
ทำไมต้องเป็น49 บาทบุฟเฟ่ครับ
ก็ลูกค้าเยอะนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่ากำไรหรือขาดทุน <laughs> ทำจน น่าจะสักพักหนึ่งครับ ให้ลูกค้าติดก่อน
เอาอย่างละนิดละหน่อยนะทุกคน มันจะได้ชิมหมดทุกอย่างอ่ะ พวกปิ้งหมูอาหารใต้ไปครับ ออกรสจัดจัดจ้านๆเลยพะแนงหมูไปครับ อร่อยเมนูอาหารเขาเสิร์ฟขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน เขาบอกว่ายอดได้ แต่กำไรอ่ะอาจจะยังไม่มี วางครับวาง โอ้อยากสดน้ำไปต้มแซ่บหมูนะครับผม ปักยัดลงไปครับตรงกลาง วางตรงนี้ ในราคา49 บาท เราจะเบิ้ลกี่จานก็ได้ เราจะกินเท่าไหร่ก็ได้ กินจนหมดถาด20 อย่างนี้ก็ได้ ถ้ากินหมดนะ แม่ค้าแถวนี้บ่นแน่นอนเลย ร้านนี้มาเปิดอ่ะ49ไม่พออร่อยด้วยอ่ะโอ้ ยังไม่มีอันไหนไม่เด็ด ทั้งถูกทั้งอร่อย ไม่ใช่ถูกอย่างเดียวอ่ะ ถูกและอร่อยอ่ะ พูดถึงเราไปกินข้าวแกงเนี่ยส่วนใหญ่อะค่าข้าวหนึ่งอย่างก็30 หรือ 35นะ แต่ร้านนี้ขายในบุฟเฟ่ต์49 บาทอ่ะ ขายไปได้ไง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ห้วยกะปินะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ผมจะพาทุกคนมากินข้าวแกงครับ เป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ซึ่งขายถูกมากๆเลยในราคาแค่49 บาท 49 บาทในรวมอาหาร 20 กว่าอย่างนะครับทุกคน ไม่พอนะยังมีของหวานให้ด้วย มีผลไม้ให้ด้วย นี่คือน้ำฟรีด้วยนะกำเงินมาแค่49 บาทนี่สามารถอิ่มจุกๆกันไปได้เลย ไม่จำกัดเวลาด้วย ร้านนี้มีทั้งขนมจีนให้ด้วย มีอาหารหลากหลายครับ ให้เราเลือกตักได้เลย ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่ๆนะครับ ผมจะชี้พิกัดให้เลย อยู่ตรงกันข้ามกับไปรษณีย์คีรี ไปรษณีย์คีรีหรือไปรษณีย์ชลบุรีนั่นแหละครับ จับพิกัดมาได้เลยนะครับ เป็นข้าวแกงเปิดใหม่ขายในราคา49 บาทป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ว่าร้านนี้จะเด็ดจะอร่อยขนาดไหน และเขาเปิดกี่โมง เปิดวันไหนมั่ง เดี๋ยวไปถามกับแม่ค้ากันดีกว่าไปครับ ในการรีวิวอาหารแต่ละครั้งของเราคือเราไม่ใช่คนทานเก่งนะครับ แต่เราแค่อยากรีวิวและอยากชี้เป้าให้ทุกคนได้ตามไปกินกัน ให้ต่ายกินก่อนนะทุกคน อันนี้คือเราเคยมาชิมรอบหนึ่งอะนะ เคยมาชิมรอบหนึ่ง <laughs> เราแบบอร่อยมาก อร่อยมาก คุ้มมาก เราก็เลยทำมารีวิวครับทุกคน เป็นร้านเปิดใหม่ ๆ เลย
ก็ทยอยขึ้น
เขาทยอยขึ้นทั้งวันเลย ดู ต่ายชอบนะ
แต่ชอบมะเขือ
มะเขือ ตักแต่มะเขือ อันนี้พะแนงเนื้อ นี่นะครับทุกคน เราตักข้าวก็ได้นะ หรือแบบว่าจะตักเป็นข้าวผัดก็ได้นะ ผมขอพูดก่อนเลยว่า อร่อยโคตรโคตรอร่อยโคตร แล้วคุ้มมากอะ49 บาทนะทุกคน นี่ ล้นจานค่อยเติม
เดี๋ยวขาไก่ก่อน
เอาต้มขาไก่อีก ล้นจานนะครับทุกคน
ตักได้เลยตามใจชอบเรา
นี่เลย เป็นแบบบุฟเฟ่ให้เราตักเองเลยนะ นี่แหละ นะไม่ชอบเนื้อชอบแต่เห็ดนี่ไปเลยครับทุกคน เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะ ให้ต่ายกินก่อน เป็นไง
ขาไก่
ชิมอันแรกอะไรอ่ะ
ขาไก่อร่อยมากต้มข่าไก่
ต้มขาไก่อร่อยมากพี่ผู้ชายเป็นเชฟนะครับทุกคน หน้าตาเมนูอาหารนี่แบบว่าแบบ ถ้าบอกว่าสีสันนี่ไม่เท่าไหร่นะทุกคนถ้าเป็นแบบว่าเจ้าสีสันอะ
แต่รสชาติได้
แต่แบบรสชาติเลยโอ้โหเนาะ คุ้มไหมต่ายบ้า
คุ้มน้ำฟรีของหวานอีกเนาะ
ของหวานเติมอีก
คุ้ม
ก็คือ49 บาทนะครับจุกๆไปเลยอันนี้อะไร
พะแนง
พะแนง ไป เป็นไง
เนื้อไม่เหนียวนะพี่บิว
ไม่เหนียวเลย
ไม่เคี้ยวง่าย
อร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยอ่ะ
เท่าที่ดูนี่ก็คือเขาใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพเลยนะครับทุกคน
พะแนง
ผมใช้คำว่าคุ้มโคตรคุ้มมากทุกคนเพราะผมหิวแล้วอะหิวแล้ว
อันนี้แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
แต่กินแต่มะเขือนะเอาแต่มะเขือมา
ชอบแต่มะเขือ อย่างที่ผมบอกนะทุกคนหน้าตาแบบอาจจะแบบไม่ถึงอย่างที่คนทุกคน เคยกินน่ะเคยดูแต่แบบอร่อยมากอ่ะ เขาทำรสชาติอร่อยมาก ถูกปากเลยอันนี้อะไรทีเนี้ย
อันนี้ลาบ
อันนี้ลาบนะครับทุกคนลาบหมู
หมู
เป็นไง
อร่อย
รสชาติเป็นไง
รสชาติเขาจะทำกลางๆพอดีอ่ะ อร่อยพอดีแต่ถ้าเราชอบเผ็ดชอบอะไรอาจจะเติมน้ำพริกได้
มันจะมีพริกดอง
ใช่ใช่
ให้ด้วยนะทุกคน
แต่สำหรับตายพอดี
ตายเป็นคนกินแบบ หนักไปทางเค็มๆนิดๆนึงบอกว่าพอดีนะ นี่
เต็มจานแล้วหมดแล้ว
<laughs> เบิ้ลได้นะครับเบิ้ลได้ ผมก็อยากจะขอสัมภาษณ์กับทางเจ้าของร้านสักนิดนึงนะครับว่าทำไมมีไอเดียยังไงถึงขายข้าวแกงในราคาแค่49 บาท เราต้องมาสัมภาษณ์พ่อครัวหลังบ้านเลยนะครับหลังร้านเลยแหละเพราะว่าต้องทำเมนูอาหารขึ้นเรื่อยๆเนาะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ชื่อเชษฐ์ครับ
พี่ทำอะไรมาก่อน
<laughs> หลายอย่างครับทำ
ล่าสุด
ล่าสุดขายของชำแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เคยเป็นเปิดร้านอาหารอีสานครับ
เปิดที่ไหน
ที่กรุงเทพครับ
อ๋อเหรอย้ายมาจากกรุงเทพเหรอเนี่ย
เคยครับนานแล้วครับ
อ๋อแล้วร้านอาหารที่นี่ก็คือเรามาเปิดได้ยังไงครับทำไมเราไอเดียยังไง
ก็ ญาติแฟนครับอยู่ครับมีทำเลอยู่แถวนี้ก็เลยลองมาทำดูก็เลยตัดสินใจ
ถึงขาย49 บาทเนี่ย
ลองมาทำครับ
ทำไมต้องเป็น49 บาทบุฟเฟ่ต์ครับ
ตอนนี้ก็ เศรษฐกิจก็ค่อนข้างจะฝืดเคืองเนาะก็เลยลองมาทำดูว่าจะได้น้อยได้มากก็ขอให้ได้ทำก่อนนะครับก็ดูตลาดเอา
ช่วงทดลองเลย
ช่วงทดลองครับไม่แน่อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ดูก่อนครับ
เรายังไม่รู้เลยใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ครับไม่รู้ว่า
ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเลย
อนาคตว่าจะขาดทุนหรือกำไร
แล้วเปิดมากี่วันแล้วครับ
เปิดมาตั้งแต่วันที่3ครับ
วันที่ 3วันนี้วันที่7
3
4 วัน
ครับ 4วันครับ
4-5 วันนี้เป็นไงครับผลตอบรับทีเนี้ย
ก็ลูกค้าเยอะนะครับแต่ยังไม่ทราบว่ากำไรหรือขาดทุน <laughs> เพ
ใช่ไหม
ราะทำออกมาเรื่อยๆครับ
อ๋อพอทำออกมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วเปิดปิดวันไหนมั่งครับ
ยังตอนนี้ยังไม่มีวันหยุดก็ทำจน น่าจะสักพักหนึ่งครับให้ลูกค้าติดก่อน
เปิดทุกวันเลย
ครับ
ตั้งแต่กี่โมงกี่โมงครับพี่
ตอนนี้น่าจะเลทมานิดนึงแต่ก่อน6 โมงก็น่าจะ7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 โมง ครับ
7 โมงถึงบ่าย 2 โมงนะครับปิดเตาปิดหม้อเลย
ครับ ครับ
อ๋อเห็นบอกว่ามีกลับบ้านด้วย
มีกลับบ้านครับมีแพ็ค
จะใส่กล่อง
ใส่กล่องกลับบ้านแล้วแต่ลูกค้าจะ
เท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเป็นถุงก็ถุงละ30 บาทนะก็จะเป็นครับหรือจะเป็นกล่องแบบบุฟเฟ่เลยก็จะมีกล่องแยกให้แล้วก็ลูกค้าก็ตักได้เลยตักไม่อั้นเลยครับ
ถ้า ตักจนเต็มเต็มกล่อง
ครับ ครับ
ก็คือในจ่ายในราคา49 บาทเลย
ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
พอเราจ่ายตังค์นะครับจ่ายตังค์ด้านหน้าในเสร็จปุ๊บเรามาตักข้าวตามอำเภอใจเลย <laughs> ต้องเรียกว่าตามอำเภอใจนะ เนี่ยข้าวเขาอะ หุงไว้เป็นกระติกอย่างนี้เลย นะแต่ผมไม่เน้นข้าวนะครับ ผมจะชิมทุกเมนูให้ทุกคนได้ดู มาไล่ดูเมนูแรกเลยนี่เป็นข้าวผัด มีนี่ด้วยน้ำพริกกะปินี่มีน้ำยาขนมจีนด้วยนะ วันนั้นที่ผมมานะจะมีแบบน้ำยาลาวด้วยแล้วน้ำยากะทิมา นี่ อันนี้เป็นแกงเขียวหวานนะทุกคน แล้วก็นี่เป็นคั่วกลิ้ง นี่ เดี๋ยวเราจะตักแบ่งไปอย่างนี้นะ หลายๆส่วนหลายๆอย่างนะครับอันนี้น่าจะเป็นกะเพราไก่นะครับ เอาอย่างละนิดละหน่อยนะทุกคน มันจะได้ชิมหมดทุกอย่างอ่ะ นี่ แล้วก็นี่นะครับอันนี้คือไข่ลูกเขย ต้องใส่พริกด้วยนะไข่ลูกเขยเนี่ย ไปอย่างละนิดละหน่อยนะครับทุกคน อันนี้เราก็ไข่พะโล้ ไข่พะโล้นี่ก็คือมีข้อเท้าด้วยมีเท้าด้วยนะครับเนี่ยอู้เขาทำดีนะ
อย่างละนิด ล้นจาน
<laughs> ต้องใส่อย่างละนิด ต้องใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยอันนี้พะแนงทีนี้ ไปตักไปอย่างละนิดละหน่อย ยังไม่หมดนะ ยังไม่สุดเดี๋ยวค่อยมาเติมเดี๋ยวค่อยมาเติม อันนี้ก็คือลาบหมูทีนี้ลาบหมู ไป ลาบหมูแล้วก็แค่นี้ก่อน มาครับทุกคน นี่คือผมสั่งมาแล้วไม่ใช่ผมสั่งเลยผมตักมาแล้วทุกคนมาชิมกันดีกว่าทีนี้ถึงรอบชิมอย่างแรกนี่คือกะเพราก่อนเลยกะเพราไก่ใส่กับข้าวอย่างนี้ไปครับ รสชาติดีนะอร่อยเลยเป็นกะเพราที่อร่อยเลยถึงทุกอย่างไก่ไม่เหนียวนะครับใช้ไก่ก็ไก่ดีเลยนะมาทีนี้คั่วกลิ้งหมูอาหารใต้ไปครับ ออกรสจัดๆจ้านๆเลยเค็มนิดๆหวานหน่อยๆนะครับหวานนิดๆเองอ่ะรสชาติดีอร่อยมากหันมาชิมฝั่งนี้ทีเนี้ยไข่ลูกเขยอุ้ยไข่ลูกเขยไข่ลูกเขยไข่ไม่ได้ฟองใหญ่นะเป็นฟองเล็กๆไข่ลูกเขยก็ถึงอ่ะกับด้วยพริก มือก็ทำดีทุกคนทำดีอร่อยอ่ะอย่างที่บอกแล้วเราเคยมากินแล้วรอบนึงอ่ะ มาชิมมาก่อนมาทำคลิปอ่ะเนี่ยครับทีนี้ไข่พะโล้ มันดีไปหมดอ่ะไข่พะโล้รสชาติกลางเลยไม่จืดไปนะทีนี้พะแนงครับทุกคนพะแนงหมูไปครับ อร่อยเมนูอาหารเขาเสิร์ฟขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนเสิร์ฟขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมาทีนี้ลาบหมูลาบหมูจะเด็ดขนาดไหนไปครับ1 2 3 4 5 5อย่างที่เรามานี่คืออร่อยทุกเมนูเลยไม่พลาดเลย ทุกคนครับถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะที่เป็นร้านลับๆและเด็ดมากในราคา49 บาท พอเขาทำแบบเป็นเชฟมาก่อนเลยเป็นคนเคยทำอาหารมาก่อนเขาก็เลยทำอร่อยครับ เท่าที่คุยกับเขาเมื่อกี้นี่คือเขาบอกว่ายังไม่เห็นทุนไม่เห็นกำไรนะ <laughs> เปิดมา4 วันยังไม่รู้แน่นอน เขาบอกว่ายอดได้แต่กำไรอ่ะอาจจะยังไม่มี ได้ปริมาณที่น้อยอ่ะไม่คุ้มกับค่าแรงเขาอาจจะขอขึ้นนะแต่เขาก็บอกว่าเขาจะปรับก็คือเป็นเดือนหน้าเป็นเดือนธันวาครับ อาจจะเป็น59 บาท ถ้าพูดถึง59 บาทก็ยังคุ้มนะเมนูอาหารตั้ง20 กว่าอย่างอ่ะ อร่อยจะหมดแล้วทุกคน เขาไม่ได้ทำแบบใส่ผักเยอะๆอ่ะเขาไม่ได้ทำแบบนั้นอ่ะ ใจถึงมาก เราใช้จานเดิมนะครับทุกคน1 คนต่อ1จานนะก็คือเปลี่ยนจานไม่ได้นะถ้าเปลี่ยนจานเมื่อไหร่คุณก็ต้องเพิ่มอีก49 บาท ผมลืมบอกไปอ่ะ ข้าวก็ไม่ใช่ข้าวแข็งนะครับเป็นข้าวผสมนะ นิ่มๆกินได้เลยอร่อยเลย กินไก่ตุ๋นลุยอย่างดีปะเดี๋ยวเราไปต่ออีกจานดีกว่า อีกรอบครับ นิดเดียวนะข้าวนะ เดี๋ยวผมจะกินขนมจีนให้ดู <laughs> นิดเดียวนิดเดียวเมนูไหนที่เรายังไม่ได้ใส่ นี่นะน้ำพริกกะปิก่อนนะ น้ำพริกกะปิอ่ะนี่ แล้วก็ใส่ผักกลับไปด้วยนะครับทุกคน นะมันจะมีผักให้กลับอย่างเงี้ย เราตักตรงนี้ได้เลย น่าอร่อยอ่ะ ฝีมือนี่ถึงมากๆเลยทุกคนผมบอกย้ำอีกทีก่อน ฝีมือนี่แบบ โคตร the best อย่างเงี้ย the best the best เลยเมนูอาหารน่ะตักอีกตั้งหลายอย่างคิดดูดิทุกคนมีตักอีกตั้งหลายอย่างอ่ะ อันนี้คือต้มแซ่บเครื่องในหมู อุ้ยชอบมีแต่ของชอบของแซ่บเราทั้งนั้นเลยนะวางครับวางอันนี้ต้มข่าไก่โอ้อยากซดน้ำ ต้มแซ่บเครื่องในหมู ไปต้มแซ่บหมูนะครับผม มา ปักยัดลงไปครับตรงกลางยำหนังหมู วางตรงนี้เบียดเบียดเลยครับเที่ยวนี้เยอะแยะเลยรอบนี้ไปครับ มาครับทุกคนในราคา49บาทเราจะเบิ้ลกี่จานก็ได้เราจะกินเท่าไหร่ก็ได้กินจนหมดถาด20อย่างนี้ก็ได้ถ้ากินหมดนะมาชิมอย่างแรกนี่คือต้มข่าไก่ต้มข่าไก่ชิมครับชิม อร่อยมากอร่อยไก่หอมเลยต้มข่าไก่อ่ะ รสชาติพอดีพอดีเมนูนี้ผมชอบมากเลยนะครับ อร่อยอ่ะ เขาทำมาดีอ่ะไม่เปรี้ยวจัดนะรสชาติกลางกลางเลย มาครับเนี่ยต้มแซ่บเครื่องในหมูอันนี้คือม้ามเลยนะ ไม่ใช่ม้ามสิปอดอันนี้คือปอดหมูนะไปครับ ต้มแซ่บแซ่บสมชื่อ ฝีมือก็ถึงอ่ะต้องพูดว่าไงอ่ะไส้ใหญ่ไปครับ เด็ดจริงๆเก็บไปทีละฝั่งทีละฝั่ง <laughs> มันเป็นการกินที่คุ้มมากครับทุกคน โดนน้ำพริกกะปิแล้วถึงฝั่งน้ำพริกกะปิเราแล้วไปครับ เข้มข้น ตั้งแต่กินมานะยังไม่มีเมนูไหนที่ไม่อร่อยเลยเรื่องจริงเนาะผัดผักผัดเห็ดเข็มผัดผักรวมไปครับ ต้องยกให้เขานะแม่ค้าแถวนี้บ่นแน่นอนเลยร้านนี้มาเปิดอ่ะ49ไม่พออร่อยด้วยอ่ะโอ้ เชื่อไหมใกล้บ้านผมเนี่ยผมฝากท้องทุกวันเลยทีนี้ก็ยำหูหมูยำหน้ากากหมูครับทุกคนไป รสชาติเขานี่คือเด็ดเลยอ่ะทำอร่อยทำดีเลย ยังไม่มีอันไหนไม่เด็ด อร่อยมากมันเด็ดทุกคำ มาทุกคนดอกเบิ้ลดอกสุดท้ายแล้วทีเนี้ยก็คือขนมจีนโอ้ไม่ได้อ่ะ ใช้มือนะครับ อีกนิดนึง โอ้รสชาตินี่อร่อยอร่อยจริงเดี๋ยวผมจะชิมขนมจีนให้ดูนะครับนะเนี่ยน้ำอ่ะเป็นน้ำยาแบบข้นๆกับขักเลย เราลืมชิมปลากระป๋องนะยำปลากระป๋องนะเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรหรอกอิ่มแล้วอะ <laughs> โอ้นี่เป็นน้ำยาไก่นะครับทุกคนนะไก่เป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยผมชอบมากเลยอ่ะคุ้มมากเลยอ่ะ บุฟเฟ่แบบนี้หาทานยากนะทุกคนราคาถูกๆด้วยทั้งถูกทั้งอร่อยไม่ใช่ถูกอย่างเดียวอ่ะถูกและอร่อยอ่ะคุ้มมากดูทุกคนจานที่3สงสัยปิดเบรกแล้วต้องไปของหวานใช่ไหมยังเหลือของหวานอีกมาครับทุกคนทีนี้ น้ำยาไก่นะเป็นน้ำยาป่าหรือน้ำยากะทินี่แหละประมาณนี้นะทุกคนน้ำยากะทิไม่ใช่น้ำยาป่าแน่นอนสีอย่างเงี้ยชิมเราชิม เขาทำอาหารหนึ่งรสอ่ะรสจัดๆที่เราชอบเลยอ่ะเรื่องจริงนะเขาแบบทำถึงอ่ะพูดง่ายๆทำถึงอ่ะไม่หวงของอ่ะ เจอจานนี้ก็ไปจุกแล้วอ่ะ เป็นร้านลับๆนะทุกคน ที่เปิดใหม่รีบมากินในเดือนนี้ยังอยู่49บาทถ้าหลังจากเดือนนี้ไปอาจจะเป็น59ไปแล้ว ผมจะบอกยังไงดีใช้คำว่าคุ้มนี่มันโคตรคุ้มอ่ะมันคุ้มเกินคำว่าคุ้มแล้วคำว่าอร่อยเนี่ยมันอร่อยจริงๆทำถึงอ่ะอร่อยทำถึงทุกเมนูเลย โอ้รสชาติเผ็ดแซ่บถึงใจกับทุกคน อร่อยมาก พูดถึงเราไปกินข้าวแกงเนี่ยส่วนใหญ่อะค่าข้าวหนึ่งอย่างก็30หรือ35นะสองอย่างก็40 45หรือบางร้านก็2อย่าง50แต่ร้านนี้ขายในบุฟเฟ่ต์49 บาทอะขายไปได้ไง เกลี้ยงครับข้าวราดแกง2ขนมจีน1เดี๋ยวของหวานนิดนึงอิ่มแป้ทุกคนสงสัยต่อของหวานไม่ได้เลยไอ้อะไรนะฟักทอง <laughs> ของหวานฟักทองฟักทองกินไม่ได้เลย มันเป็นร้านบุฟเฟ่ที่คุ้มมากเลยผมบอกอีกทีหนึ่งใช้คำว่าคุ้มอย่างเดียวไม่พอคุ้มมากๆ ลูกค้าแต่ละคนที่มาถามพี่เขาในห้องครัวเมื่อกี้ลูกค้าแต่ละคนให้ขึ้นราคานะครับผมก็บอกว่าน่าจะขยับราคานะแต่ทางร้านก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปถึงเดือนธันวาก่อนเดือนธันวาต้นเดือนธันวาอาจจะขึ้นราคานะครับ ราคานี้ผมบอกว่ามันไม่ค่อยมีใครทำหรอก49 บาทอะ49 บาทแล้วให้เยอะขนาดนี้แล้วคุณภาพอาหารเนี่ยแบบอย่างดีเลยอะ ทำถึงอ่ะอาหารเนี่ยมันไม่ใช่ว่าวัตถุดิบอย่างเดียวนะครับทั้งเครื่องปรุงทั้งแก๊สทั้งอะไรอ่ะมันต้องเป็นองค์ประกอบของมันด้วยแล้วพี่เขามาขายราคานี้มันจะได้อะไรอ่ะ มาครับมาตำกันเยอะๆนะร้านเจ๊สาวบุฟเฟ่ ข้าวราดแกงบุฟเฟ่49 บาทราคา49 บาทจบเลยครับน้ำก็ฟรีเนี่ยน้ำฟรีมีตัง49 บาทกินแบบจุกๆเลยอิ่มได้ทั้งวันอย่างผมตอนนี้อิ่มได้ทั้งวันเลยอ่ะ ทั้งวันจริงๆ49 บาทจบเลยในยุคข้าวยากหมากแพงยังมีร้านขายของอย่างนี้ในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคืองยังมีร้านอย่างนี้ที่สำคัญรับคนละครึ่งด้วยอิ่มจุกๆในราคาแค่เท่าไหร่ล่ะ25 บาท25 บาทปะ เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนจุกมากๆแล้วครับไปบ๊ายบาย